อืม อืม นี่น่าจะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maebandiary นะคะ สำหรับช่วงใกล้เทศกาลแห่งความรักแบบนี้ และเราก็อยู่ที่ห้องครัวนะคะ วันนี้เราจะมาเข้าครัวทำอาหารสำหรับ Valentine's Day นะคะทุกคน ก็วันนี้เนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะทำเมนูที่แบบ list ไว้นะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาตรงปกหรือเปล่า สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ไม่รู้ว่าจะตรงกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็อยากจะทำคลิปนี้ไว้เพลินๆเผื่อแบบเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเข้าครัวทำอาหารสำหรับวันสำคัญ หรือว่าทำอาหารให้ตัวเองทานในวันวาเลนไทน์นะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เมนูมื้อเช้านะคะทุกคน
มื้อเช้าของเราแบบ simple นะคะ ก็จะเป็นกรีกโยเกิร์ต แล้ววันนี้จะทำให้เป็นสีชมพูก็ผสมเวย์โปรตีนลงไปนะคะ แล้วก็คนๆ จากนั้นมาหั่นผลไม้จ้า เตรียมผลไม้เสร็จแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ มีบลูเบอรี่ แล้วก็มีกล้วยหอมนะคะ จากนั้นก็มาจัดจาน เราจะโรยซีเรียลลงไป แล้วก็จะโรยผงมัทฉะลงไปอีกนิดนึงนะคะ และหลังจากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟจ้า
เช้านี้ของเราแบบฉบับง่ายๆแล้วก็รวดเร็วนะคะ อืม ดีอ่ะ ได้เวลาดื่มมัทฉะกันแล้วนะคะวันนี้ วันนี้เรา วันนี้เราก็จะใช้มัทฉะเป็นตัวนี้นะคะ คือเราชอบของแบรนด์นี้มากๆเลยนะ แล้วก็มีอยู่ที่บ้านสามกระปุก วันนี้ก็จะใส่เป็นนมโอ๊ตนะคะ แล้วก็แช่ฟรีซมาด้วย อืม หอม หอมแบบถั่วๆ เติมนมไปนิดนึง ส่วนใหญ่ค่ะก็จะกินเป็นแบบกับนมโอ๊ตนะคะ ก็จะเป็นโอ๊ตทรายอะไรประมาณพวกนี้ค่ะทุกคน ก็รู้สึกว่า เออ ค่ะก็ถนัดกินนมโอ๊ตมาตั้งนานแล้วนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เติมไซรัปนะคะ แต่จริงๆมันจะมีไซรัปของ Turkey Hill อะที่เขาเติมกัน เห็นแบบ มันก็เห็นหลายๆคนเขาใช้ไซรัปของยี่ห้อนี้นะคะ เออ เวลาที่เติมไซรัปอะ รสชาติมัทฉะมันละมุนขึ้นนะ มันแบบอร่อยขึ้นจริงๆ แต่ว่าเราก็ไม่เติมไซรัปก็ได้นะคะ อืม ชี นี่ชีสนะคะ สีชมพูแบบอ่อนๆ น่ารักเวอร์ สีชมพู นี่ มาชาของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีความพาสเทลแล้วก็ผสมกับสีเขียว อืม มื้อนี้จะทำเป็นคาโบนาร่านะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นเวอร์ชันฉบับง่ายๆนะคะทุกคน เพราะว่ายากๆเราก็ทำไม่เป็น <laughs> เริ่มจากต้มเส้นก่อน อ้าวแล้วเส้นสปาเกตตี้อยู่ไหนอะ เอามันนี้ก่อน วันนี้แถวบ้านคึกคืนมากนะคะ เขาจะมีเดินขบวนพาเหรดงานดอกไฟบานทุกคน แล้วคือบ้านแค่เนี่ยมันจะติดกับตรงที่เขาจะตั้งขบวนนะคะ เสียงก็จะแบบเข้ามาในบ้าน เสียงเพลงแบบหมอลำหน้าฮ้านทุกคนคึกคืนเวอร์ ได้ได้แล้วแหละ ได้ได้ยังอีกนิดนึงไหมโอ้ร้อนร้อนโอ้อีกนิดนึง วิน่าจะได้แล้วแหละ มาแล้วค่ะทุกคนสปาเกตตี้สีชมพูคือว่ามันก็ไม่ได้ตรงตามเล็บเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาลอง <laughs> ชิมรสชาติกันคือเล็บที่เราปักไว้อะมันน่ารักมากๆเลยอะแต่พอเราทำมันก็ออกมาเป็นหน้าตาอีกแบบหนึ่ง อืม อืม มันคือคาโบนาร่า เสียงหมอลำอะคึกคืนเวอร์ หน้าปากซอยบ้านตอนนี้น่าจะกำลังมีคนแบบเดินขบวนแล้วก็ฟ้อนกันอยู่ อืม อืม ดีนะ เราอะชอบกินเห็ดนะทุกคน มันก็เลยเป็นเมนูที่แบบโอเคสปาเกตตี้ใส่แค่เห็ดก็ได้ แต่ว่านี่มีโปรตีนด้วยนะคะ เพราะว่าใส่ไข่ลงไปด้วย แล้วขอตัวไปทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีมื้อเย็นจ้า ขออภัยถ้าเกิดว่าทุกคนได้ยินเสียงหมอลำข้างบ้านนะคะ <laughs> ก็คือตอนนี้คือแบบขบวนน่าจะเคลื่อนผ่านหน้าบ้านนะคะ เสียงดังมากๆนะคะ วันนี้เราก็จะกินสลัดค่ะทุกคน เย็นนี้จะทำสลัดให้คุณสามีทานด้วยนะคะ ง่ายมาก สลัดของเราเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้เราก็ไปเด็ดผักมาจากหลังบ้าน และตัวช่วยของเราหลังจากที่ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ฟองน้ำรูปดอกไม้นะคะ มาช่วยล้างจานนะคะทุกคน ก็จะเป็นฟองน้ำจากสกอตไบรท์ สาม เอ็ม นะคะ ที่มีคุณสมบัติช่วยล้างจานอย่างสะอาดหมดจดเลย
หลังจากที่ใช้ฟองน้ำมาสักพักค่ะรู้สึกว่าค่ะค่อนข้างชอบฟองน้ำรูปดอกไม้นี้นะ คือค่ะรู้สึกว่าคราบสกปรกที่ติดตามพวกกระทะพวกจานเวลาที่เราทำอาหารหรือว่ากินข้าวเสร็จแล้วอ่ะมันถูค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะทุกคน ช่วงแรกก็อาจจะจับไม่ค่อยถนัดมือนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ฟองน้ำล้างจานทรงแบบนี้เท่าไหร่ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือรู้สึกว่าหลังจากที่ล้างจานเสร็จแล้วอ่ะพวกเศษอาหารพวกคราบสกปรกเนี่ยมันไม่ได้ติดฟองน้ำนะคะ มันก็เลยทำให้ดูใหม่อยู่เสมอ
สำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่มารับชมคลิปของแม่บ้านไดอารี่ในการเข้าครัวสำหรับ Valentine's Day นะคะ หวังว่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลินนะกับคลิปแม่บ้านไดอารี่ แล้วก็ <laughs> เพื่อนๆอาจจะงงๆหน่อยๆนะว่าแบบเออสิ่งที่ได้กับสิ่งที่คิดเนี่ยเมนูที่แบบ reference ไว้มันไม่ตรงกันเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แม่บ้านก็อาจจะแบบว่าเป็นการเข้าครัวแบบมือใหม่บ้างสำหรับบางเมนูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะขอตัวไปแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปแม่บ้านไดอารี่ก็ฝากกด subscribe ไว้ สำหรับช่องแม่บ้านไดอารี่ด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ค่ะไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย